สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Nolan นะครับ เป็นฮีโร่ที่ buff มาใน patch ใหม่นะครับ ก็มีตัว buff หลายตัวเลยนะ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่น Nolan ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็มา solo rank Epic นะครับ ก็ โนแลนนะครับ buff มาทำให้เก่งต้นเกม ขึ้นมานะครับ เพิ่มพลังโจมตีมาพื้นฐานมานิดหน่อย แล้วก็ regen mana นะครับ ไม่ใช่ regen แบบพลังงานนะครับ ก็มันจะทำให้ skill บ่อยบ่อยขึ้นนะ หลอดสีเหลืองๆของ Nolan นะครับ เห็นปะ ข้างบนนะครับ มันก็จะ ทำให้เรา skill ได้บ่อยขึ้นนะ แบบว่าใช้พลังงานแล้วก็จะ regen ได้ บ่อยขึ้นนะครับ เราก็จะ skill ได้บ่อยขึ้นนะ ก็ buff มาแค่นี้นะครับสำหรับ Nolan ก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับนี่เห็นปะ คือ skill หนึ่ง regen เร็วมากนะครับคือตีแป๊บเดียวเต็มแล้วนะครับ เห็นปะ จึบจึบแล้วก็ ไปก่อนนะครับ เรียบร้อย หลอดสีเหลืองข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะ รีรีเร็วนะเห็นปะแบบ เราแบบหนึ่งสองแล้วมันเต็มเลยอะ ก็คือมันจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะ spam skill ได้บ่อยขึ้นนะ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ buff damage ต้นเกมแค่นั้นเลยครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิม buff มา แต่ก็อาจจะไม่ได้โกงมากนะครับ เพราะว่ามันก็ อยู่ที่คนเล่นด้วยนะ แต่ฮีโร่ตอนนี้มันก็ไม่ได้โกงอยู่แล้วนะทุกคน ก็พอเล่นได้นะครับกลางๆ ตอนนี้เราได้ first blood มานะครับ สวยเลย โรเจอร์นะโรเจอร์ อุ้ยโอ้โห มันล็อกคีบอะเอาคนกันละกันนะเรียบร้อย มีฮาริดนะฮะ แล้วก็ skill ออกไปก่อนนะครับ patch ใหม่นะ อัพมาคนเล่นไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับมาใหม่เยอะมากนะทุกคน ลองเข้าเกมไปดูอันเอานะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวโนเลนนะครับ เพราะว่า ปรับมานิดหน่อยนะครับ ก็เก่งอยู่นะ พอเล่นได้ ไม่ได้แย่นะครับ จึ๊บจึ๊บ combo โนเลนนะครับ อุ้ยไม่ตาย นี่ปะ คือเราไม่มี buff แต่เราก็พลังงานเต็มนะ เพราะว่า มัน regen เร็วมากอ่ะ มันก็ถือว่า buff มาโอเคอยู่นะครับ เล่นได้สนุกเลย ถ้าว่าจะเป็นแต่ก่อนเนี่ยไม่มี buff เนี่ย มัน skill แป๊บเดียวหลอดเหลืองก็หมดแล้วนะ แต่อันนี้คือแบบ หลอดเหลืองคือ regen เร็วมากนะคน จังหวะที่เต่านะเรารอเพื่อนเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปลาด เล่นดีๆ แล้วก็ติดสวยเพราะว่าตันสวยนะ นี่นะครับ combo สวยมาก แต่ภาพผมมันดูแหลกๆนะทุกคนผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นที่ Wi-Fi หรือเปล่านะไม่เสถียรนะ นี่นะผมก็ฟาร์มไป วันนี้ก็จัดไปสามคิวเลยนะทุกคน คือผมเพิ่งสังเกตว่า เซเบอร์ อี เอ็กซ์ พี นะ <laughs> โซโล่แรงมากนะ เจอแบบนี้ก็ ธรรมดานะครับ ขอแรง epic โรเจอร์นะครับก็ buff มาเหมือนกันนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆ ส่วนตัวผมว่ามันเก่งเลยแหละ คือโรเจอร์เนี่ยแล้วผมจะเล่นให้ดูด้วยนะ เพราะว่า ไปอ่านมาแป๊บหนึ่งนะ มันแบบ เวลาเป็นร่างคนอะ มันจะยิงแรงขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill หนึ่ง แล้วก็ cooldown ulti นะครับของโรเจอร์ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมที่แรกจะเล่นโรเจอร์เลยแต่ไม่โดนโดนแย่งไง ก็เลยมาเล่นมัน Nolan ก่อนละกันนะเพื่อนก็ ได้ kill มาเก่งเลย ผมฟาร์มไปนะครับ ข้างล่างมี น่ากินมาก เลือดน่าอีท คอมโบปุ๊บปุ๊บออกเรียบร้อยได้มา อีกหนึ่ง kill นะอุ้ยเพื่อนใส่สุดสวย เราก็กลับไปฟาร์มนะครับทุกคน ชิ้นต่อไปมันจะออกเป็นดาบฉะนะครับ เพราะว่า เอาไว้ลาดโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวถ้ามันทำคลิปแล้วมันคิวไม่เยอะมันไม่เท่นะ มันต้องคิวเยอะๆนะครับ เล่นนักฆ่า เนี่ยเรารอดักพุ่มเผื่อมีคนมานะ มีเต่าเกิดนะข้างล่าง อุ้ย เต่าอย่างสวยอะ จึ๊บเรียบร้อยนะครับ วิ่งมาลาถึกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ทัน เราก็ตีเต่ากันละกันนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับทุกคนมันเล่นได้อยู่นะโนแลนนะ ถึงช่วงนี้คนมันจะฮิตเอ่อช่วงนี้คนเขาเล่นอะไรกันนะเฟดดินปะ เฟดดินนะคนเล่นเยอะแล้วก็ สู้โยป่านะลิงอะไรพวกนี้ ลานอะไรก็แบบนะลงลานอาร์มอน แล้วก็ อีกหลายตัวนะครับแพทใหม่เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูนะครับตัวที่บัฟมา แล้วแต่อารมณ์นะว่าอยากเล่นตัวไหน เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
Is this hopeless wish all I have left?
โรเจอร์โรเจอร์ ฮาริดฮาริดสไลด์แล้วนะครับเอาโรเจอร์มาก็ได้ถอย
For a chance to go back.
รอรอนะครับรอ อุ้ยอุ้ย เขาไม่สไลด์นะฮาริด เขาเชิงนาอยู่เมื่อกี้ เฮ้ย ง่วงนอนนะครับง่วงนอน เราลองเบิร์ดเรื่อยๆไปทีสักทีหนึ่งนะครับเจ็บปะ อุ้ยโอ้โหระเบิดเกาะนี้เลยอะ เห็นปะ หลอดสีเหลืองแทบไม่ลดเลยทุกคน อุ้ยคอมโบ โหไม่ได้เราโดนโรเจอร์โอ้โหเกือบตาย อุ้ยอุ้ยเกือบเรียบร้อยดีนะเพื่อนช่วย โอ้โหเกือบไปแล้วนะทุกคน
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
จากนี้ก็มาดักฆ่านะไว้ เผื่อมีตัวหลุด
I have wrought oblivion.
ตีเต่าเลยก็ได้นะไม่มีคน ไม่มีอะไรทำนะทุกคนตีเต่า ได้เต่าเราก็กลับไปฟาร์มหาตังค์นะครับรอ ขึ้นบ้านนะครับ คือเราโซโล่มาเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเรามันจะทำอะไรบ้างนะ ก็ แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วกัน
Exquisite ingenuity.
โรเจอร์หนีไปดันป้อมแล้ว จุบ เอาฟ้าเราหมดนะ
I would splinter my soul a thousand times for a chance to go back.
เราดักพุ่มเผื่อมีคนเดินมา เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็น มีคนเห็นโอ้ยเอกล่าไม่เห็น <laughs> เจอเอกล่าไม่เห็นเรียบร้อย เราได้แองนะครับโอ้โหบอกไปบอกเพื่อนเลย เฮ้ยโรเจอร์โรเจอร์อุ้ยโอ้โหยิงโดนด้วย คือโรเจอร์มันอัพไอ้หนึ่งมัน buff มานะ skill หนึ่งตอนเป็นพลังคนนะ จึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเราเขาหมุนแล้วเขาหมดเรียบร้อย solo queue ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึ๊บลาดลาด <laughs> เราหลอดเกินนะทุกคนตอนนี้ไม่มีอะไรทำ เดินเล่นไปก่อนนะครับ
Is the beacon that keeps me steadfast on this path.
ตีป้อมไปตีป้อมไป
Time for action.
เฮ้ยเขาระเบิดโอ้ยเอาฟิกเกอร์ เพื่อนต่อย จึ๊บโอ้ยโอ้ยมันยังมีระเบิดอีกนี่ มันระเบิดได้สองรอบนะเพราะว่า เขามีเกาะเกิดนี่เอง ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ใช่เมนออฟเลนนะครับ แถมเล่น Xbox ไม่เป็นด้วย เฮ้ยโรเจอร์อยู่นี่นะครับเฮ้ยเขากดมือไปแล้ว เดี๋ยวชีพมาแล้วกัน เฮ้ยมีคนอยู่เหนือพุ่มมีคนอยู่เหนือพุ่ม เฮ้ยเซนเจอร์ยิงยิงเช็คอะโคตรตึง เรียบร้อยนะครับ โดนเก็บโดนเก็บ ขอเข้าหลอดเลยดีกว่าทุกคนตีหลอด อยากจบเกมนะทุกคนตีหลอดเสร็จก็รอรอหลอดเกิดนะครับแล้วก็ วิ่งมาบนเจอ เจอพ่อมาป่าเรียบร้อย สิบคิวแล้วนะครับตอนเนี้ย พ่อมาป่าเดียวดายวิ่งมาคนเดียวนะครับก็โดนเราไปสิ เอื้อเอ็กบอกระเบิดตูม เราไปเอาแนวหลังดีกว่าทุกคนจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเรียบร้อย ดาบฉะเจ็ดสิบแล้วนะไม่ต้องกดอันติก็ตาย กดก็ตาย ลาดโคตรแรง ที่ป้อมนะที่ป้อม
Without my little star to guide
ไม่ได้บอกฝั่งนู้นเขาเล่นดีนะทุกคนเอ้ยโอ้โหทำไมผมพุ่งพลาด ไม่นะโอ้เรียบร้อยผมแตกโอ้โหจบเลย เดี๋ยวรอเกิดใหม่ทุกคนนะครับทุกคนเกิดมาผมก็ ฟาร์มขึ้นมานะวิ่งมา ผ่านตรงข้ามนะครับอยากจบเกมแล้ว เฮ้ยเอ็กบอกเกาะเบิร์ดโอ้ยผมโดนดึงอ่ะโอ้ชิบหายละโอ้โหโดนช็อต เกือบตายโอ้โหขอไปฟาร์มหาเลือดก่อนละกัน เกือบตายจริงอ่ะเมื่อกี้ ไม่นะเพื่อนเราตายหมดเลย โอ้เรียบร้อยตายสาม แล้วเป็นเซเบอร์ เซเบอร์ อี เอ็ก พี
Fear failure.
มันไม่มีตัวยืนนะครับ เมจก็ไม่มีเนื้อหมาเกนเจอร์กลางลืมบอกทุกคนเกนเจอร์กลาง โอ้โห เฮ้ยมีนี่ ไว้ผมหลอน หลอนละตอนเนี้ย ผมไม่เล่นเกมไหนเนี่ยเจอเกนเจอร์กลาง ไม่นะ เรียบร้อย ตายคนหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้ทุกคนเข้าไปลาก็ตายอ่ะ ได้แต่รอนะครับรอจังหวะรอโอกาส ปล่อยเขาไปตีหลอดไปก่อนนะ เล่นไปเล่นมาจะแพ้นะ <laughs> จบเลย โอ้โหมัน ตีไปแล้ว เรามาพุ่มนี้เรามาพุ่มนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยตายไหมโอ้โหมีเกาะเขียวเด้ง เกาะเขียวซับเด้งใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อนเอ้ยโหโดนสวนมาน่ะ ใจเย็นเพื่อน อุ้ยยังได้อยู่ได้ตัวหนึ่ง สวยได้สาม อุ้ยมีดอุ้ยมีดมาไงเนี่ยอุ้ยน้องรอดดู โอ้โหตาสับของไม่ทัน
Stop.
โอ้โหยังดีนะยังกันบ้านได้ทุกคน มาครับเราเกิดมาแล้วแต่เพื่อนเราโดนไล่อยู่
Is this hopeless wish
เราจะวิ่งไปช่วยถึง ที่สุดอุ้ย
all I have left to cling to?
มาดังไปรับ นี่แหละรัดถอดตัวหนึ่งสวย เองเองด้วยเองด้วยอย่าวิ่งไปไหน ขอเองอีกตัวหนึ่งนะฮะ จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยได้
Oblivion.
เองมาอีกตัวหนึ่งสวยเลย เราก็กลับไปฟาร์มก่อนทุกคน
Home seems more distant to me than the stars above.
เฮ้ยโอ้โห เรารีบไปหน่อยนะครับเนี่ย
I have become accustomed to the cold loneliness of the world.
เพื่อนสวย ได้เมดมานะครับ รอเพื่อนเรา skill หมดเพื่อนใจเย็น มันเข้ายากอะดิทุกคนมันเยอะอะดิ ไม่นะรับเพื่อนก่อน จุ๊บโรเจอร์อุ้ย
Distant to me
โอ้โหวิ่งเลย
than the stars above.
วิ่งเลยงี้ เกือบตาย ไม่นะ จึ๊บอุ้ยอุ้ยโหเกือบ เกือบตาย เราฟาร์มมาเลือกก่อนนะทุกคนอุ้ยจบไม่ได้อ่ะสิบหกนาทีละ ไม่นะเพื่อนเดี๋ยวก็ตายหรอก ถอยออกมาถอยออกมา skill หมดแล้ว
Such
เอาไปละเอาไปละมีดเราเฮ้ยรับไงเนี่ย
ingenuity.
รับเพื่อนก่อนอุ้ยมันมีแองสิงอีกโอ้โห สวน สวยเกือบ
It's only death.
เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหสิบแปดคิว ยังไม่จบอีก เราพามาหาเรื่องก่อนแล้วกันทุกคน คือตอนเนี้ยของมันเท่ากันหมดแล้วนะอยู่ที่ทีมไฟล้วนๆเลย โอ้ยเพื่อนตีเต่าเอย่าพึ่งนะเพื่อนเออตีหลอดเราขอหาเรื่องก่อน เราต้องการบัฟสวย กำลังไป จึบโอเค รอหลอดเกิดนะ
You've lost your way. I would splinter my soul a thousand more times for a chance to come back.
รอมากลางรอมากลาง
I have wandered countless universes, but Eruditio will always be home.
น่าจะจบอะไรทุกคนมั้ง เราล็อกล็อกสักตัวหนึ่งนะฮะ เฮ้ยโรเจอร์โรเจอร์หลุดเรียบร้อยโรเจอร์ตาย เมดเมดเมด เดี๋ยว skill สองดิ เรียบร้อย skill สองโดนเราสิเรียบร้อย หนึ่ง kill เออตายหมดแล้วนะครับตีป้อมคนก็ได้จิ๊บวิเขาฟรี flicker เยอะจัง โอเค
Exquisite ingenuity.
ก็ชนะแล้วนะครับจบเกมแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน ในการเล่น Nolan นะครับที่ solo rank ที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะเล่นไปเกือบยี่สิบนาทีอะ เยอะมากนะครับดูโอ้โหแล้วมีแบบว่าอัปเดตใหม่นะ หน้าต่างแบบว่าจบเกมใหม่ ก็เท่
Gaze
โอเคครับทุกคนคลิป
upon the edge of the void.
ยาวแล้วก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ เอ็ม วี พี นะ